ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการลง mod Optifine นะครับสำหรับ 1.6.2 นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เป็นการสอนลง mod ในเวอร์ชั่นแบบใหม่นะครับ คือมันจะไม่เหมือนเดิม คือสมัยอันนี้มันจะลงยากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ซึ่งวิธีการลง mod อันนี้นะครับ ถ้าเราทำ mod Optifine เป็นนะครับ อันอื่นเราก็ชิวๆจอดๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุตินะครับ ใครที่ได้แบบ เนี่ยตัวเกม Minecraft แบบใหม่นะครับ ได้เข้าไปดูในโฟลเดอร์ Minecraft อยู่ไหนวะ MI โอเคครับ พอเราเข้ามาดูปุ๊บใช่ไหมครับ ปกติแล้วมันจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า bin ถูกต้องไหมครับ ถั่วต้มป่ะ แต่อันนี้มันไม่มีโฟลเดอร์ bin แล้วครับ มันจะมีโฟลเดอร์เวอร์ชันแทนแล้วก็ 1.6.2 นะครับ ก็คือตามเวอร์ชันที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วบางคนก็จะแบบไอ้ยะ จะยังไง จะลงมันยังไงอะไรอย่างงี้นะครับ จริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปโหลด mod Optifine มาก่อนนะครับ ซึ่งการดาวน์โหลด mod Optifine นะครับ ก็จะเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ก็คือเราควรที่จะมาโหลดจากเว็บ minecraftforum.net/topic/249 minecraft ลิงก์เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้สามารถเอาได้จากคำบรรยายด้านล่างวิดีโอนะครับ ด้านล่างวิดีโอนะครับ ตรง description นะครับ พอเราเข้ามาที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างคือตอนแรกมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราเลื่อนลงมานิดนึงปุ๊บนะครับ Optifine Ultra นะครับ 1.6.2 นะครับ หรือว่าเราเลือกในเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ ถ้ามีเวอร์ชันที่เก่ากว่าก็สามารถเลือกได้กดมาที่ตรงนี้นะครับ แม่งก็เยอะเหลือเกินนะครับ แต่เราก็จะโหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ 1.6.2 นะครับ เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดไปนะครับแฟบนะครับปึ๊บกดปุ่มดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาที่เว็บ AdFi ของมันนะครับ เป็นลิงก์สนับสนุนนะครับ เราจะข้ามไปโดยเร็วนะครับ เสียงไม่มี พอเราเข้ามาที่เว็บ optifine.net นะครับ มันก็จะเป็นเว็บของเขาเองนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงปุ่มดาวน์โหลดนี้นะครับ ตามที่เห็นนะครับ พอกดปุ๊บนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาฟับเห็นไหมครับ อะไรก็ไม่รู้เด้งอีลุงตุงนางเยอะไปหมดเลย เราโหลดไปที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็เสร็จนะครับ เราปิดไปก่อนนะครับ ไอ้นี่เว็บปิดไปก่อน โอ้โห แม่งเกาหลีอะไรมันช่วยมาเยอะจัง นี่นะครับ คือเว็บ pop-up นี่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ Optifine เรานะครับ เห็นไหมครับ พอเราโหลด mod มาปุ๊บมันก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูเนี่ย มันจะไม่มีโฟลเดอร์ bin ใช่ไหม พอไม่มีโฟลเดอร์ bin เนี่ยครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องปิดเกมไปก่อนนะฮะ พอเราเข้ามาที่โฟลเดอร์ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ โฟลเดอร์ Minecraft เสร็จใช่ป่ะ ให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ version นะครับ แล้วเราก็จะเจอ 1.6.2 นะครับ คำแนะนำแบบง่ายที่สุดนะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ กดโฟลเดอร์นี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ หรือเกิด ง่ายๆนะครับ แบบ baby baby หน่อยนะครับ ก็คลิกขวานะครับ Copy นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Paste นะครับ แมะนะครับ แล้วเราก็จะได้ 1.6.2 อะไร Copy off อะไร ถ้ามัน off อะไร Copy off นั่นก็ XP นะครับ ให้เราแก้มาเป็นเวอร์ชัน ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือชื่อนี้เราจะต้องใช้อนาคตตลอดนะครับ 1.6.2 สมมุตินะ อันนี้จะตั้งชื่อว่า 1.6.2 Tackle นะ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วเข้าไปปุ๊บข้างใน เรา copy ไว้ พอเข้าไปข้างในเสร็จใช่ไหมฮะ เราจะเจอโฟลเดอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ copy ไป เอ้ย แล้วเราก็แก้ชื่อให้เหมือนโฟลเดอร์ด้านหน้าด้วยนะฮะ คือโฟลเดอร์ด้านหน้าเนี่ยของเรามันจะเป็น 1.6.2 Tackle ใช่ไหมพอเราเข้าไปข้างในปุ๊บ ไฟล์ .jar เนี่ย java เนี่ยฮะเราก็ต้องเป็น 1.6.2 Tackle ด้วยตามชื่อโฟลเดอร์เหมือนหน้าเดสก์ท็อปนะฮะ ไฟล์ JSON ก็เหมือนกันครับ ตั้งให้เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่มี edit plus นะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็เปิดไฟล์ด้วย edit plus นะครับ มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ แต่เกิดสมมุติใครที่ไม่มีนะครับ สามารถเปิดได้ด้วย Notepad นะครับ ก็คือไปที่ Start หรือเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับ พอเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจไปที่ไฟล์ Open อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เปิดหน้าต่างนี้นะ อันนี้อยู่ ระดับนี้นะ อันนี้ก็อยู่ระดับนี้นะ เราก็ลากไฟล์เข้ามาที่โปรแกรม Notepad ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ID ตรงนี้ เราแก้ให้เป็นชื่อโฟลเดอร์เหมือนตรงนี้เลย คือ 1.6.2 Tackle นะครับ เราก็ต้องคืออันนี้สำคัญมากนะ ถ้าแก้ไม่เหมือนนี่มันไม่ทำงานจริงๆนะ พอเราแก้มาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมอันนี้คือ copy ไว้นะครับ เนื่องจากขี้เกียจพิมพ์ พอเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม save นะครับ กดปุ่ม save นะครับ ย้ำนะครับ save เสร็จแล้วเราก็ปิด นะครับ แล้วเราก็มาเปิดที่ ตัวเกมของเราก่อนนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ทดสอบอะไรนิดหน่อยนะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมันเข้าไปในระบบหรือยังนะฮะ แต่มันคลิกเปิดเข้ามาตามสภาพปกติทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็เลือก play แล้วก็กดมาที่ edit profile ของเรานะครับ มาที่ edit profile เสร็จนะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้เห็นไหมครับ จะเห็นอะไรไหม release 1.6.2 Tackle ตามที่เราได้ ทำเอาไว้นะครับ 1.6.2 ตามที่เราได้แบบตั้งชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยตามที่เราได้ตั้งชื่อไว้ตรงเนี้ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติมีอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเสร็จไปแล้ว 50%นะครับ ตบมือตัวเองหน่อยแปะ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 ถ้าใครลง mod ด้วยตัวเองนะ เราไม่ควรไปลง <coughs> เอาจริงๆอย่างหนึ่งนะ เราไม่ควร อันนี้คือคำแนะนำนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เราควรจะลง mod ด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปโหลดตัวเกมมาจากที่อื่นอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาใส่บ้างหรือเปล่า หรือบางคนไงแกล้งไงแกล้งไง เอา mod Herobrine แถมมาด้วยอะไรประมาณนี้ไง แล้วบางคนก็แบบเนี่ยไปโหลดเนี่ย1.6.2ไม่มี Herobrine ได้ไงวะวันนั้นเราเล่นอยู่ไม่มี Herobrine อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากรู้ว่าไปโหลดตัวเกมมาจากไหนแล้วเพ่ใช่ไหมฮะ ก็คือถ้าใครไม่อยากเจอปัญหาพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปโหลดตัวเกมมาเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆลง mod เสียบเสียบเสียบทีละอันนะครับ แล้วชีวิตจะรุ่งนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่เรื่องนะครับ <laughs> เหนื่อย ไฟล์ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูป Java นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดด้วย เหมือนเดิมนะครับ อีตาโปรแกรมนี้นะครับ เจ้าเก่าของเรานะครับ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้ปุ๊บหลายคน ถ้าเกิดใครที่เคยลง mod สำหรับเวอร์ชันเก่าก็คงจะรู้นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถั่วต้มนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำอะไรก่อนก็ได้ 1 เราจะลบโฟลเดอร์เมไอตัวนี้ก่อนก็ได้ meta ก็ได้นะครับ หรือเราจะลากไฟล์เข้านี่เข้ามาใส่ก่อนก็ได้ แต่ในหน้าที่นี้นะครับ จะลบโฟลเดอร์ meta ก่อนนะครับ วิธีง่ายที่สุดนะครับ กดเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete แล้วกดปุ่ม enter นะครับ หรือกดปุ่ม yes นะครับวับมันก็จะ สักพักหนึ่งมันก็เสร็จนะครับ ไม่นานนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟล์ Optifine <laughs> เปิดไฟล์ Optifine เปิดไฟล์ เปิดไอตัวที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ ใช่ไหมครับ พอเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นไฟล์อะไรเยอะเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเลือกให้หมดนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดปุ่ม Ctrl A นะครับ Ctrl CTRL บนคีย์บอร์ดนะครับ CTRL แล้วก็กดปุ่ม A กด CTRL ค้างไว้ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม A นะครับ มันก็จะเลือกหมดทุกอย่างนะครับ หรือเกิดสมมติใครที่ขี้เกียจนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วใครจะแบบลาวๆหน่อยกดปุ่ม Shift แล้วกดปุ่มก็ได้นะครับ มันก็ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครโปรๆนะครับ จะฝึกไว้ก็ดีนะครับ กดปุ่ม Ctrl A ปุ๊บนะครับ มันก็เลือกหมดนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จนะครับ เราก็ลากไฟล์เข้ามาใส่ที่ไอ้เนี่ย ไฟล์ .jar ของเรานะครับ ก็คือที่เราได้ตั้งไว้ 1.6.2 Tackle อะไรอย่างงี้นะครับ เราก็ลากเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะวึบนะครับ เหมือนวิธีการลง mod เวอร์ชันเก่าๆนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ โอเค เราลองเปิดตัวเกมเราขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เปิดปุ๊บ กดปุ่ม login ไม่ใช่ตรงนี้ play ปั๊บ แล้วก็กดมาตรวจสอบนิดนึงว่าใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เราต้องมา 1.6.2 Tackle นะครับ แล้วก็กด save profile แล้วก็ play นะครับ แล้วมันก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ตรวจสอบนะครับ มาที่ option นะครับ มาที่ video setting นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเนี่ย performance FPS 120 อะไรเงี้ย มันเป็นแถบ เลื่อนแบบนี้นะครับ ก็คือ Optifine มาแล้วนะฮะ หรือ render เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้ามันมีถึง extreme แบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ คือ Optifine มาแล้วนะครับ แต่คงไม่มีใครไปบ้าเล่น extreme นะครับ คอมแม่งระเบิดจนพอดีนะฮะ มันระยะการมองนี่แบบมันพุ่งกระฉูดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดสมมติใครที่ลง mod Optifine เนี่ย มันก็จะมีคำอธิบายเห็นไหมครับ ชนิดของหมอกใช่ไหมแบบเร็วนะครับ หมอกก็จะเร็ว แฟนซีก็จะช้า ถ้า off ก็ไม่มีหมอกเลย แล้วก็เร็วนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้วิธีการใช้ Optifine ให้ไปดูคลิปการลง mod Optifine เก่านะครับ ก็คือจะสอนวิธีการใช้อย่างละเอียดนะครับ โคตรละเอียดเลยนะครับ มีการสอน grammar คำขั้นกว่าด้วยนะครับ สามารถไปหาดูได้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือลง mod Optifine เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ตอนนี้เราก็ลง mod เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วิธีการลง mod ใน Minecraft เวอร์ชัน1.6.2 ในรูปแบบของ iLauncher ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆ <laughs> ต่อยนิดนึงต่อยนิดนึงเตือนนิดนึงนะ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  ถ้าเราลง mod ด้วยตัวเองเนี่ย <coughs> มันจะเป็นความภูมิใจกว่า เราสามารถไปลงให้เพื่อนได้ เราสามารถไปสอนให้เพื่อนได้ แล้วเพื่อนบอก อุ้ยเก่งอะเก่งเก่งโอเคนะฮะ เราฝึกลง mod ด้วยตัวเองนะครับ จะดีที่สุดปลอดภัยที่สุดด้วยอาจจะไม่มีไวรัสด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วเราสามารถที่จะเลือกลง mod เป็นบางอย่างได้ อย่างสมมติถ้าเกิดใครอยากได้ mod minimap อะไรอย่างงี้เราก็ลง mod minimap กับ Optifine ก็แค่นั้น เอา 2 อันพอจะลงไปทำไมเยอะ ลงไปเยอะมันก็ lag นะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปจริง ๆ และสวัสดีครับ